ทุเรียนเมืองจันท์ลงใต้ที่จังหวัดยะลาค่ะ ราคากิโลกรัมละ 180 บาท ประชาชนเลือกซื้อต่อเนื่อง ระหว่างรอผลผลิตทุเรียนยะลาออกสู่ตลาด สำหรับในช่วงที่ฤดูผลไม้ในพื้นที่จังหวัดยะลายังไม่ออกผลผลิต โดยเฉพาะทุเรียนค่ะ ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคน หากไม่รอผลผลิตทุเรียนยะลาที่จะออกสู่ตลาด ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม ก็สามารถที่จะไปเลือกหาซื้อทุเรียนภาคกลางที่มาจากจังหวัดจันทบุรีได้แล้ว ซึ่งในช่วงนี้นะคะที่ตลาดเมืองใหม่ตลาดผลไม้ แหล่งใหญ่ของเมืองยะลา ทางแม่ค้าขายทุเรียนค่ะ ก็ได้สั่งผลผลิตทุเรียนเมืองจันทร์ทั้งพันหมอนทอง พวงมณีชะนี กระดุมทอง ก้านยาว ลงมาจำหน่ายในพื้นที่ มีประชาชนให้ความสนใจมาเลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะพันหมอนทอง ซึ่งยังคงเป็นที่นิยมสูงสุด ลูกค้าชาวอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็เล่าว่ามาเลือกซื้อทุเรียนเมืองจันทร์จากแม่ค้ายะลาค่ะ เพราะว่าอดใจรอทุเรียนยะลาไม่ไหว ก็จะมากินของที่จันทร์ก่อน ส่วนเรื่องของราคานะคะ ก็พอรับได้ เมื่อถึงฤดูทุเรียนจะซื้อทุเรียนรับประทานเป็นประจำ ส่วนถ้าทุเรียนยะลาออกก็จะซื้อด้วยราคาไม่แพงมาก ตอนนี้กินหมอนทองเมืองจันทร์เป็นหลัก มีบ้างที่ซื้อพวงชะนีก็จะลองเอาไปชิมดูค่ะ
ของจากจันทบุรีครับเนี่ย แม่ค้ายะลาขาย อดใจรอยะลาไม่ไหวก็กินของจันทร์ก่อนครับ ก็พอกินได้อยู่ครับ ก็บ่อยอยู่ครับ ผมกินทั้งนั้นนะได้ทั้งนั้นแหละส่วนมากกินหมอนทองครับ ครับ
แม่ค้าทุเรียนค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเริ่มนำทุเรียนเมืองจันทร์มาขายได้ประมาณ 1 เดือนแล้ว โดยจะรับมาขายครั้งละ 300 กิโลกรัม ราว 3-4 วันค่ะก็จะขายหมด ส่วนราคาในช่วงนี้นะคะ ยังนับว่าค่อนข้างสูง หมอนทองอยู่ที่กิโลกรัมละ 180 บาท พวงมณีอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 130 บาท ชะนี 130 บาท กระดุมทอง 130 บาท ลูกค้าก็มาซื้อกันพอสมควรค่ะ ราคาพอกินได้ ตามปกติจะขายตรงนี้เป็นประจำ ทั้งทุเรียนจันทร์แล้วก็ทุเรียนยะลา คาดว่าอีกสักระยะราคาน่าจะถูกลง ส่วนของทุเรียนจังหวัดยะลานะคะ ผลผลิตจะออกสู่ท้องตลาดในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ
ทุเรียนจันทร์ค่ะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ ก็สูงค่ะ ราคาแพงหน่อยค่ะ จากหมอนั้น180 บาทจ้ะและก็พวงมณี130และก็ชะนี103กระดุมก็103เยอะค่ะ พอสมควรค่ะ ก็ราคาไม่แพงค่ะ พอกินได้